สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องแชมป์พระเครื่องขั้นเทพได้ที่ ช่องนี้ได้เลยนะครับ สนใจโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สี่ หรือแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ชมชิ้นแรกเลยนะครับ องค์นี้ตะกรุดคู่ครับ ตะกรุดคู่เนื้อตะกั่วนะครับ ตะกรุดคู่เนื้อตะกั่วหลวงพ่อกันนะครับ หลวงพ่อกัน องค์นี้หกร้อยบาท หกร้อยบาทนะครับ หกร้อยบาท ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะครับ ตะกรุดคู่ องค์นี้ตะกรุดคาดเอวครับ ตะกรุดสายคาด ตะกรุดเชือกคาดเอวครับ หลวงพ่อปานนะครับ ตะกรุดสายคาดเอวหลวงพ่อปาน ตะกรุดสายคาดเอวหลวงพ่อปานนะครับ องค์นี้เปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท ตะกรุดสายคาดเอวหลวงพ่อปานนะครับ อันนี้ลูกสะกดเนื้อเมฆพัด ลูกสะกดเนื้อเมฆพัดหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ มีจานนะครับผม องค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทได้เลยนะครับ ระบบปลายทางก็มีนะครับเรา อันนี้ชินพระชินราชเนื้อผงครับ เนื้อผงครับ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม พระชินราชเนื้อผงครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ หกร้อยบาทนะครับ องค์นี้เหรียญหล่อหลวงปู่สวงวัดชีปะขาวครับ เขียนอยู่เนี่ยครับข้างหลัง หลวงพ่อสวงครับผม องค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยครับ องค์นี้เหรียญโกวาหลวงพ่อท่านคิงครับผม เหรียญหลวงพ่อท่านคิงองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับ องค์นี้ห้าร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อท่านคิงองค์นี้ห้าร้อยบาทเลยครับ ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะครับ องค์นี้เหรียญพระพุทธ เหรียญพระพุทธชินราชห่วงเชื่อมนะครับ เหรียญห่วงเชื่อมพิมพ์พระพุทธชินราชนะครับ เหรียญห่วงเชื่อมพิมพ์พระพุทธชินราช องค์นี้เปิดไว้ที่ห้าร้อยบาทเช่นกันนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ สนใจองค์ไหนโทรมาได้เลยนะครับผม แอดมาไม่ติดโทรมาเลยก็ได้นะครับ อันนี้รูปหล่อ อ่า หลวง อ่า หลวงปู่สุขวัดโพไซทองครับ รูปหล่อหลวงปู่สุขวัดโพไซทอง ก้นอุดชันนะครับ ก้นอุดชันครับ องค์นี้ห้าร้อยบาทเช่นกันครับ องค์นี้รูปหล่อหลวงพ่อโสธรครับ พิมพ์สองหน้าครับ รูปหล่อหลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้าครับ รูปหล่อหลวงพ่อโสธร องค์นี้ห้าร้อยบาทเช่นกันนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ ดูรอยตัดครับสวยๆ องค์นี้ห้าร้อยบาทเช่นกันนะครับ ห้าร้อยบาทครับ อันนี้พระปิดตาหลวงพ่อแก้วเนื้อโลหะหลังแบบ หายากนะครับ พิมพ์แบบนี้หายากนะครับ เนื้ออย่างนี้ส่วนมากเจอแต่เนื้อ เนื้อ เนื้อผงนะครับ องค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทครับ องค์นี้เหรียญหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูปลุกเสกครับเหรียญหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูปลุกเสกสภาพใช้นะครับปีสามสองครับวัดสแกอยุธยาครับ องค์นี้เอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับปลายทาง บวกเพิ่มห้าสิบบาทครับ องค์นี้หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ชลูดครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ชลูดครับ เนื้อออกสีออกดำๆเทาๆแบบนี้ครับหลังฟัง หลังฝังแร่นิดๆครับองค์นี้ เอาห้าร้อยบาทนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ชลูดนะครับ ปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับห้าร้อยบาทครับ องค์นี้หลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้านะครับปั๊มรอยปั๊มแตกๆครับ ปั๊มแตกๆกระแทกแรงๆครับ องค์นี้เอาห้าร้อยบาทนะครับหลังเสาอากาศครับผม หลังเสาอากาศองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยนะครับ องค์นี้ครับสนใจองค์ไหนโทรมาได้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สี่ได้เลยนะครับ องค์นี้เนื้อตะกั่วหลวงพ่อเนียมครับ เนื้อตะกั่วหลวงพ่อเนียม นี่ครับพิมพ์เล็กครับผมพิมพ์เล็กเนื้อตะกั่วหลวงพ่อเนียมพิมพ์เล็ก องค์นี้ห้าร้อยบาทเช่นกันนะครับห้าร้อยบาทครับไม่แพงครับราคาอยู่ประมาณห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยครับผมมีมุมมีทางแบ่งไปกันกันได้ครับเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับ จังหวัดนครสวรรค์ครับองค์นี้เอาห้าร้อยบาทเช่นกันนะครับห้าร้อยบาทครับเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับ องค์นี้เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อลุ่งครับ <coughs> เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือครับสมุทรสาครครับ องค์นี้เหรียญหล่อโบราณเหรียญนี้เอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทครับ องค์นี้รูปหล่อพระสังกัจจายสายใต้ครับพระสังกัจจายสายใต้องค์นี้ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทนะครับปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะครับใต้ฐานเหมือนมีรอยจานนะครับ องค์นี้รูปหล่อหลวงพ่อเงิน น่าจะปีหนึ่งห้าครับวจวังจิกครับผมออกวังจิกครับหลวงพ่อเงิน เนื้ออัปปาก้านะครับองค์นี้ปีหนึ่งห้าครับใต้ฐานไม่ได้ต่อโค้ดนะครับแต่เป็นวงเดือนนะครับองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทครับผม องค์นี้รูปหล่อโบราณ รูปหล่อหน้าฝรั่งหลวงพ่อทบวัดชนแดนครับ หล่อเก่าๆแบบนี้เอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับ สนใจองค์ไหนโทรมาได้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สี่ได้เลยนะครับ อันนี้พระพุทธพิมพ์หน้าปกครับ มีดินไทยติดอย่างนี้ครับ อันนี้น่าจะเก่านะครับเก่าครับผมนี่ครับ เก่าครับผมมีดินใต้ฐานนิดหน่อยครับองค์นี้ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาท องค์นี้เป็นพระเก่งถือบัวครับเนื้อโลหะครับพระเก่งถือบัวเนื้อโลหะองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับพระเก่งถือบัวครับ นี่ครับดูตูดนะครับผม องค์นี้เหรียญจอบหลวงพ่อเพชรครับผมหลวงพ่อเพชรพิจิตรนะครับ หลวงพ่อเพชรพิจิตรประวัติสร้างว่าหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับผมประวัติเป็นอย่างนั้นครับ องค์นี้หลวงพ่อเพชร ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเช่นกันนะครับ องค์นี้พระหน้าปกครับพระหน้าปกเนื้อเมฆพัดครับมีรอยแตกบินบินหน่อยๆครับ ตามสภาพครับผมพระหน้าปกเนื้อเมฆพัดด้านหลังมีรอยจานครับ พระหน้าปกเนื้อเมฆพัดด้านหลังมีรอยจานองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับตามสภาพเลยครับห้าร้อยบาทขอคนที่รับได้นะครับ องค์นี้รูปหล่อโบราณหลวงพ่อจงครับรูปหล่อโบราณหลวงพ่อจงองค์นี้ห้าร้อยบาทเช่นกันนะครับห้าร้อยบาทนะครับรูปหล่อโบราณหลวงพ่อจงครับ องค์นี้เป็นพระเนื้อผงนะครับพระเนื้อผงหลังยันเถาะครับน่าจะหลวงปู่บุญครับ องค์นี้ห้าร้อยบาทแล้วกันนะครับห้าร้อยบาทนะครับ องค์นี้เป็นเขี้ยวแกะนะครับเขี้ยวแกะเขี้ยวแกะรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมครับเขี้ยวแกะรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมพร้อมเลี่ยมแบบนี้อันนี้ผมขอไว้ที่หกร้อยบาทนะครับเขี้ยวแกะหลวงพ่อเดิมครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะครับผม องค์นี้พระชัยวัฒน์หลวงพ่อเดิมครับพระชัยวัฒน์หลวงพ่อเดิมนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่หกร้อยบาทเช่นกันนะครับปลายทางบวก บวกเพิ่มห้าสิบบาทนะครับ องค์นี้ครับพระชัยวัฒน์หลวงพ่อเดิมครับผม หมดแล้วนะครับสนใจองค์ไหนโทรมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สี่ หรือแอดไลน์ ไอ ดี ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ